ตัวนู้น โอ้โห หวายน้อย <laughs> เล็กจัด X สิบ ฟีโรโมนโอ้โห X สิบ ฟีโรโมนซองทอง เดี๋ยวมาคัดหาปลาใหญ่กันนะครับ นี่ตัวน้อย ใหญ่กว่าเดิมหน่อย อืมตัวนี้น่าจะเอาแหละ ครับวันนี้ก็น้ายูขออภัยมือโปรหัดตกนะฮะ วันนี้มาตกที่เป็นบ่อพักน้ำนะฮะแล้วเขาก็น่าจะได้ปล่อยสวายลงไปนะฮะเป็นบ่ออาม่าผมเอง นี่ครับไซส์กำลังต้มยำ เดี๋ยววันนี้จะเอาปลาไปให้อาม่ากินนะเพราะว่าไม่มีใครเอาได้ นอกจากที่น้ายูจะใช้ X สิบ ซองทองนะฮะถึงจะได้ปลาตามชมกันว่าวันนี้จะได้กี่ตัวเมื่อกี้ปล่อยตัวแรกตัวเล็ก อ่ะเดี๋ยวตัวนี้เก็บไว้ให้อาม่าแกงโอเค โดน ว้ายตัวน้อย X สิบ ฟีโรโมนซองทอง ตัวน้อยอยู่เลย หัวเชื้อกึ่งสำเร็จรูปสูตรเรียกปลาระยะไกลนะฮะตัวนี้จะเป็นฟีโรโมน X สิบ นะฮะซองทองนะฮะคืออย่างนี้มันมันใส่ถุงหนึ่งอ่ะมันใส่ได้ถึงห้ากิโลกรัมนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมปังหรือลำนะครับผมก็อันนี้ใส่ผสมไปแล้วนะครับในนี้ก็อัตราส่วนวันนี้ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นนะครับขนมปังป่นอย่างเงี้ยนะครับธรรมดา นะตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่สามกิโลกรัมกับลำอีกหนึ่งกิโลกรัมนะครับถึงได้ถังนี้นะครับประมาณสี่กิโลกรัมเอ่อผมก็ไม่คำนวณเยอะนะครับก็ใส่แม่งหมดซองไปเลยนะครับก็เพื่อความเข้มข้นนะเนี่ยตอนเนี้ยสวายเนี่ยสังเกตนะครับขึ้นมาเต็มเลยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยไม่ขึ้นมาเลยนะเราก็จะใช้การเรียกปลาตัวเนี้ยมันเป็นฟีโรโมนอะกลิ่นตัวเนี้ยเป็นหอมแรงนะครับหอมแรงหอมแรงมากนะครับแล้วก็เป็นฟีโรโมนเรียกปลาโดยเฉพาะเลยนะฮะ มามาดูกันว่าผมปั้นยังไงนี่นะครับก็วันนี้ก็เป็นบ่ออาม่านะนี่มา ก็ใส่ตะกร้อลงไปนะครับ ดันนะครับแล้วกำ แน่นๆนะครับแน่นมากนะสังเกตผมกำแน่นมากนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งกำแน่นมากนะครับอ่าดูเทคนิคนะครับแล้วบีบหัวบีบท้ายอย่างนี้ เสร็จปุ๊บมาล็อกตะเข็บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ประมาณนี้ อ่าเราจะได้ลูกประมาณนี้ครับต้องทำให้มันเป็นแบบนี้นะมันถึงจะกินง่ายกินเร็วนะครับเทคนิคสำคัญพอๆกับ ตัวช่วยนะที่จะเพิ่มเข้ามานะครับอ่าแล้วก็ท้ายเราก็จะเกี่ยวแบบนี้นะครับขนมปัง ฟึบ เกี่ยวลงไปปึ๊บนะให้มันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็บีบหัวบีบท้ายแค่นี้ แล้วเดี๋ยวมาดู ความเร็วในการกิน อขอตีตรงนี้แล้วกัน ใกล้ๆ ใกล้ๆมันไม่ค่อยดี ใกล้ๆปลาเล็กเยอะมาก เอาอีกแล้วครับดูดิลงไปจะกินเลยจะเอาเลยนะ ลงไปจะเอาเลยนะ ลงไปจะเอาเลยนะเพราะปลามันพอปลามันเข้าฝูงแล้วเนี่ยอะไรมันก็ง่ายนะครับ ไปครับ โอ้ย โดน ตัวนี้ไซส์ใหญ่ปะเนี่ย ใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึง นี่ เอ็กซ์ สิบ ฟีโรโมนซองทอง โอเคนะตัวนี้ต้มยำได้นะเอาไปให้อาม่ากำลังสวยนะครับ อาม่าบอกเอาขึ้นมาให้หน่อยกูว่าเอาขึ้นไม่เป็นนะนี่ เอ็กซ์ สิบ ฟีโรโมนซองทองสูตรเรียกปลาระยะไกลนะฮะทำให้ปลาเข้าง่ายเข้าไว นะครับจากไกลๆก็เข้ามาโอเค โอ้โหติดกับไอ้นั่นแล้วแหละ มันจะมีเชือกอยู่ มันจะมีเชือกอยู่ มันมีเชือกมีตออยู่นะครับเดี๋ยวรอให้มันลากไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมงัดมันขึ้นมา ออกเรื่อยๆเลย ออกไหม ออกไหม ไม่ออกก็ปล่อยมันวิ่งก่อน มันไปพันเชือกอยู่นะครับ ปลาอยู่อยู่ เห็นไหมปลาอยู่ สายวิ่งอยู่ สาธุขอให้มันวิ่งออกมา ขอให้มันวิ่งออกมา ออกมาแล้วมั้ง ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ใช้ดีเนี่ย ใช้ดี ใช้ดีครับ อ่า ติดอีกแล้ว ออกแล้วอู้ใช้ดีใช้ดีใช้ดี เออ อ้วนตับเลย เอ็กซ์ สิบ ฟีโรโมนซองทองต้องซองทองเท่านั้นนะครับ นี่ เย้ โอ้ เออเออ ตอนนี้ฝนก็ตกเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับเบ็ดก็ เข้าลึกไปหน่อยเอาออกไม่ได้นะต้องตัดทิ้งนะเพราะแต่ยังไงเราเอามาทำอยู่แล้วนะครับเอามาทำอาหารอยู่แล้ว วันนี้ก็ สนุกนะ อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อพูดเบ็ดเสร็จแล้วฝนตกเรื่อยๆเลยตอนเนี้ย อยากได้ไซส์ใหญ่ๆสักแบบ สองสาม โลไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่า ปลาฝูงอย่างเงี้ยยังไงเขาปล่อยลงมามันต้องจะมีตัวจ่าฝูงที่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะหากันต่อนะ ฝากด้วยนะครับนี่ เอ็กซ์ สิบ ซองทองฟีโรโมนนะผสมอะไรก็อร่อยกับอะไรก็เข้ากันต้อง เอ็กซ์ สิบ ซองทองเท่านั้นมาเดี๋ยววันนี้มาชมผลงานกันพยายามจะตีหนีฝูงไกลๆไปหน่อยแต่ว่าหนีฝูงไปไกลๆไปปุ๊บตรงนู้นก็จะมีเชือก อ่ะยังไงก็ต้องเสี่ยงอ่ะอยากได้ปลาใหญ่ใจต้องถึงมาลุยกันต่อครับ สุดสาย หนีฝูง นี่แหละ ตรงนั้นแหละ ฝนตกก็ค่อนข้างที่จะกินเอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ยโดน โอ้โหมันจะเข้านู่นอีกแล้วเชือก ปั๊มก่อนนะครับ ปั๊ม มาแล้ว มีไซส์ไหม นี่มันปลาเกมชัดๆเลยเนี่ย ติดอยู่นี้ว่ะ เอาขึ้นมางัด อุ้ยหลุด เอาไม่ยอมไปไม่ยอมไป ไม่ยอมไปเดี๋ยวโดนกินนะมึง เอาไง หลุด โอเค สังเกตจากเมื่อกี้นี้นะครับผมจะตีอยู่แถวใกล้ๆพอใกล้ๆผมก็รู้สึกว่า ปลาเล็กอ่ะมันเข้ามากวนผมก็เลยหาไซส์ใหญ่ไม่เจอนะ คราวนี้พอผมตีไปไกลดูดิเพราะฟีโรโมนอ่ะไปถึงตรงนู้นอีกแล้ว <laughs> มันตามกลิ่น นี่ดูมันตามกลิ่นอะไรนี่ มันตามกลิ่นนี่หัวเชื้อกึ่งสำเร็จรูป เอ็กซ์ สิบ นะฮะ มันหอมแรงอ่ะสุดยอดดูดิ เห็นชัดเจนนะฮะ สุดยอดจริง ใกล้ๆครับ กินยากใช่ไหม <laughs> ลอยลอย ก็เล็กๆลอยลอย ลอยลอยก็เล็กๆนะครับ เอ็กซ์ สิบ ซองทองติดอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็นโอเค กินลอยลอยก็เล็กๆโอ้โหตัวนิดเดียวดู <laughs> เวลาปลากินหญ้าก็ตีลอยๆก็เล็กๆเนี่ยผมเอาตะกั่วออกเลย นี่ โดน ไม่หวาน ติดต่ออีกแล้วว่ะ โอ้ ขาดอีกแล้ว โอ้ย อาการนี้เขาเรียกว่า ปลากินกินดุด้วยนะครับแต่เอาตัวไม่ได้ พอแบบไซส์ใหญ่หน่อยเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ คราวนี้ยังไม่รู้ว่าจะต้องเบรกตายยังไงเพราะว่าสวะเยอะเหลือเกินนะครับตอนนี้ ตะกร้อเหลือเนี่ยอันสุดท้ายแล้ว พยายามจะไม่ให้ขาดอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้หวานนะแต่พอเข้ามาอย่างที่บอกครับ ริมตลิ่งอย่างเงี้ยครับมันสูงมากแล้วไม่รู้คันดินเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับไม่รู้คันดินมันอยู่ตรงไหนจริงๆเพราะว่ามันอาจจะเป็นคันดินชั้นๆนะผมเคยเห็นที่นี่ตอนที่แบบน้ำแห้งลงไปมากกว่านี้ แล้วคันดินพวกนี้นะครับมันจะเป็นหินเหมือนหินบาดาลนะครับ พอมันโดน โดนสายปุ๊บ หลุดเหมือนมีดโกนเลย หลุดเหมือนใบมีดโกนเลยนะ แต่ก็เหลือลูกสุดท้ายแล้วนะวันนี้ขาดไปเจ็ดห้าหกทีแล้วนะครับ ตกยากครับ วันนี้ตกยากเลยเพราะว่า อากาศด้วยอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่สองก็ location ที่มาตกวันเนี้ยเป็นหมายที่แบบ มันไม่ใช่บ่อปลาเนาะมันเป็นหมายที่แบบ พักน้ำอ่ะนะ เพราะฉะนั้น เขาก็ต้องพยายามเอาแมคโครเนี่ยนะครับ ขุดไปให้ได้ลึกที่สุด ลึกมากนะ โอเคครับวันนี้เดี๋ยว อีกสัก ได้อีกสักขอให้ได้อีกสักตัวสองตัวนี้ก็เก่งนะผมไม่รู้ว่าจะเอายังไงจริงๆ นะครับ แต่สนุกมากนะครับแต่มันขาดมันขาดบ่อยมากนะ เนี่ยลูกสุดท้ายแล้วนะ ลูกนี้จบก็จบนะ โดน หวานไม่ได้ครับ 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 หวานไม่ได้ เนี่ยขนาดอันนี้ยังจะพาไปติดนี่เลย หวานไม่ได้ จะเด้งขึ้นมาเลย เอ็กซ์ สิบ ซองทองฟีโรโมนผมว่าบ่อนี้น่าจะมีแต่ไซส์นี้แหละที่ใหญ่สุดนะ ประมาณนี้ประมาณกำลังต้มยำ <sighs> โอเค มันว่ะหวานไม่ได้ต้องโหดโหดแอบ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  แอบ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  ต้มยำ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  เดี๋ยววันนี้ได้ไปรู้จักพริกแกงกันทุกตัวแน่นอน ลุยต่อ แอบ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  แอบแอบหวานไม่ได้ หวานไม่ได้ ขาดเป็นขาด แอบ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  แอบแอบ ต้องรีบปั๊ม รีบปั๊ม รีบปั๊ม กระเด็นขึ้นมาเลย <laughs> แอบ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  ต้องงี้ครับ ตัวนี้ผัดเผ็ดกำลังดีนะ นะพริกแกงอ่ะพริกแกงกำลังอร่อยเลยเนี่ย แอบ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  เฮ้ยเฮ้ย มันจะกินเป็นช่วงๆเนาะ โอ้โหหวานอีกแล้วกู เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด ไม่เหมือนไม่มีอะไรดีเลยวะ นี่หวานไม่ได้ แม่งหวานแล้วไม่ได้ หวานแล้วติด แม่งเอ้ย ปางอยู่นะครับเนี่ยปางอยู่นะครับดูดิ หวานแล้วติดโอ้โหไปติดหวาน ดูดิเนี่ยออกยับเลย รอมันออกไปก่อนผมอ่านมันเข้ามาใหม่ ถ้าอีกติดอย่างเงี้ยติดยาวเลยอะ กูเดินมาไกลนะเว้ย ยังอยู่ยังอยู่ ออกมาเลย <laughs> ปิดเกมไป น่าจะไปพันเชือกนะครับ โอ้โหต้องมาตะกร้อผมเหลือลูกสุดท้ายนะฮะโอเค นี่ นะครับ วันนี้น่าจะไซส์นี้ทั้งหมดอะนะ ไซส์ต้มยำ ติดติดแบบสวะมันเยอะมากไง นะ โอเคครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ายูขออภัยมือโปรหัดตกด้วยนะฮะแล้วผมก็ขอฝากนะฮะผลิตภัณฑ์ของผมเองนะฮะ X สิบ ฟีโรโมนซองทองนะฮะซองนึงเนี่ยผสมได้ถึงห้ากิโลกรัมนะ เยอะมากแต่ความหนาแน่นนี่เยอะจริงๆนะฮะความเข้มข้นไม่ต้องห่วงฮะอยากตกปลาแล้วประสบความสำเร็จนะครับให้ใช้หัวเชื้อผงกึ่งสำเร็จรูปซองทอง X สิบ ฟีโรโมนฝากด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า ยอดเลยโคตรมันเลย อู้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 ไป ไปรู้จักกับพริกแกงกัน นี่ครับผลงาน สามชั่วโมง นะผมมาแป๊บเดียวเอ้า นี่โอ้โอ้โห หลุดไปเยอะ นี่หลุดไปเยอะนะ